พ่อเอ๊ะภักดีระเบียบวาทะศิลป์โพสต์โพสต์เดียวสะเทือนไปทั้งวงการเลยค่ะทุกคนกับการซื้อตัวศิลปิน
ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงมากๆกับการลาลงวงของศิลปิน หลายๆท่านจากวงระเบียบ
ค่ะ
ที่ได้มีการปิดวงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ต้นๆที่ผ่านมาเองยายซิด
ค่ะ
โอ้มันเกิดอีหยังขึ้นในวงการหมอลำเฮามันปั่นป่วนไปหมดเลย
ทำให้ ปั่นป่วนปั่นป่วนแห้งพี่น้องคะแล้วพ่อเปียก็ได้ออกมาโพสต์ยิ่งทำให้ปั่นป่วนไปใหญ่เลยพี่น้องคะสำหรับวงการหมอร้องหมอลำค่ะ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้นี่พ่อเปียก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว เพราะว่ามันมีคนเข้ามาตั้งคำถามเยอะแยะมากมายว่าการที่ศิลปินลาลงจากวงเยอะขนาดเนี้ย ทำไมผู้บริหารไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย
ค่ะ
ทางพ่อเปียก็ได้มีการออกมาโพสต์ในเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะ เมื่อวานวันก่อนบอกว่า ทุกคนบอกพ่อว่าคนย้ายวงไปที่อื่นเยอะ
ค่ะ
พ่อทำไมไม่พูด พ่อเปียก็บอกว่าพูดเพื่อ
ค่ะ
จบนะครับ
สั้นๆจบนะคะ
ก็เนี่ยพูดเพื่อจบนะครับ
อืม
ทำให้คนแบบว่าโอ้โหมันแกจะพูดทำไมยังไงระเบียบก็คือ number one อยู่ดีนะคะจริงค่ะจะพูดเพื่อนะคะ
ค่ะ
เป็นธรรมดาเป็นฤดูกาลเก่าไปใหม่มา แมนครับสิบอกเพื่ออีหยัง
อืม
นี่คือพ่อเปียและพ่อเปียเขาได้ไม่ได้มีการออกมาพูดใดๆเลย
ค่ะ
แต่ล่าสุดวันนี้เลยเนี่ยสิ
ค่ะ
พ่อเอะ
พ่อเอะออกมาโพสต์พี่น้องคะซึ่งพ่อเอะนี่เพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นสิบ่มีอิหยังเคลื่อนไหวหรือว่าบ่ออกมาโพสต์อิหยังง่ายๆ เออนานๆจะเห็นทีพี่น้อง
นานๆที นะคะทุกคนเนี่ยล่าสุดก็ไม่มีโพสต์อะไรเลยหนึ่งวันโพสต์วันละครั้งเองแต่โพสต์นี้มันสะเทือนนะคะคือพ่อเอได้มีการโพสต์ไว้บอกว่าทุกคนตั้งใจฟังนะทุกคนอาจจะงงๆหน่อยแต่ว่าจะจะมาอธิบายให้ฟังยาสิซื้อเอาเบิดหลายเจ้าภาพสิบ่จ้างคณะอื่น
อืม ค่ะ อืม
ขอบใจลูกหลายๆเด้อลูกที่บ่เห็นแก่เงิน
ค่ะ
สมกับที่พ่อฮักและส่งเสริมให้เป็นพระเอกอันดับหนึ่ง
อืม
นะคะ
อธิบายสาวเนยเจ้า
คือพ่อเอเนี่ยน่าจะสื่อว่าก็คือวงนั้นน่ะเราไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
ค่ะ
อย่าซื้อไปอย่าซื้อไปหมดแบบว่าซื้อจากวงนั้นวงนี้มาหมดหลาย
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าภาพจะไม่ไปจ้างคณะอื่นก็คือตัวเต็งไปหมดแล้ว
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
นะคะแล้วก็ออกมาขอบใจตรงนี้ขอเอ่ยชื่อเลย
ค่ะ
ท็อปนรากรเพราะว่าคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวออกมาขอบใจท็อปนรากรที่แบบว่าไม่เห็นแก่เงิน
ค่ะ ยังบ่ทิ้งพอ
สมกับอาสมกับที่พ่อเอเนี่ยรักแล้วก็ส่งเสริมให้เป็นพระเอกอันดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ใครเป็นไปได้ล่ะถ้าไม่ใช่พระเอกท็อป
ใช่ อันนี้คือเฮาออกมาเว้าออกสื่อเลยแหละพี่น้องค่ะคงจะ
ค่ะ
แต่พ่อเปียไม่ได้ออก พ่อเอ๊ะขออภัยพี่น้อง พ่อเอ๊ะไม่ได้ออกมาพูดถึงชื่อ แต่เราออกมาพูดเองว่าเป็นท็อปนรากรพี่น้อง
แล้วก็ เอฟ ซี
อ่า แล้วก็
เอ่ยชื่อแล้วแล้วกันเขาบอกว่าพระเอกที่พูดเนี่ยคือท็อปใช่ไหม
อืม ค่ะ
นะคะทุกคน มันกลายเป็นประเด็นที่ฮือฮามากๆ ทางบอสนกพงศกรเองที่เป็นลูกชายของพ่อเอ๊ะเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ได้ออกมาบอกว่าสุดยอดครับพ่อ
อืม
สั้นๆแต่ได้ใจความนะคะ เออ
บอกแล้ว
แล้ว คือแบบเด็ดมากตอนนี้คือมันมันกลายเป็นโอ้ยสงครามศิลปินแล้วไหมทุกคน
เด็ด อืม
เราไม่ได้ว่าพ่อเอนะ แต่ว่ามันกลายเป็นแบบว่าเขามีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสำหรับระเบียบนะ มีแค่พ่อเอ๊ะฉันก็จ้าง
อืม อันนี้คอมเมนต์นี่ก็คือสุดสุดเจ๋งเลยพี่น้องมักแห้ง
ใช่คือไม่ต้องไปหัวซา
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แต่ที่เราพูดอยู่นี้เราไม่ได้ว่าใครผิดนะ เราไม่ได้ว่าคนที่ออกไปผิดนะ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรที่มันคิดว่ามันดีกว่าปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
หรือคิดว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ของเขา อันนี้ก็เป็นความคิดของเขา แต่ว่าวันนี้เรามาพูดในมุมมองของทางพ่อเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ซึ่งเพิ่นได้โดนๆได้ออกมาแสดงความคิดเห็นจักเทื่อหนึ่งได้ออกมาโพสต์จักเทื่อหนึ่งพี่น้อง
อุ้ยโดนๆเนาะ
โดนเด้สาวเนยพ่อเอเพิ่นสิบ่มีหยังเลย เพิ่นเป็นคนที่ใจดีใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่ปั้นศิลปินคุณภาพให้เฮาได้เห็นหกเจ็ดลูกชายเพิ่นที่ตั้งวงเองนี่ออกจากพ่อพ่อเอะล้วนๆเลยเด้
พ่อเอไปเนี่ยล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง
อ่าหลายๆคนเลยเด้สาวเนย
โอ้แล้วมันก็มีมาเยอะแยะมากมายพี่น้อง ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ขนาดพระเอกดังๆเนี่ยยังโดนดิวลับเลย ทำไมไม่ปั้นเอาเอง
อืม
ก็มีคนบอกแบบนี้ อันนี้ก็มีเป็นคอมเมนต์ชาวเน็ตนะ
อืม
เราไม่ได้ว่าเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคน โอ้เดี๋ยวมีหลายคอมเมนต์มากนะคะ ออกมาชื่นชมพ่อเอด้วยว่าเยี่ยมมากๆนะคะ ทุกคน
อืม
บอกพ่อเอเลยว่าปีหน้าเนี่ยให้ล้ำเรื่องอำนาจเงินเลยพ่อ
<laughs> ค่ะ
มันก็เกิดประเด็นแบบนี้ออกมานะคะสาวเนยไปเห็นคอมเมนต์หนึ่ง
อืม
มีคนมาพูดบอกว่าเนี่ย ทุกวันนี้อำนาจแบบว่านายทุนทำให้วงการหมอลำปั่นป่วน
ค่ะ
นะคะ ในตรงนี้เพราะว่า อ่า คือมันมีคนเข้ามาบอกว่า พ่อเอาใจไปเลยค่ะ เงินตัวเดียวทำให้วงการหมอลำปั่นป่วนไปหมด
ค่ะ
เงินซื้อทุกอย่างได้ยกเว้นซื้อความรักความศรัทธาไม่ได้ทุกอย่างที่เราเป็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ทุกคนก็มีคนมาบอกแบบนี้ นายทุนซื้อไปแพงๆ เขาไม่ทำให้ตัวเองขาดทุนหรอกค่ะ บางคนก็บอกแบบนี้
ค่ะ
แต่ในเรื่องพระเอก คนบอกว่าพระเอกเบอร์หนึ่งที่พ่อเอกกล่าวถึงเนี่ย คงจะเป็นพระเอกท็อปนรากรไหม ท็อปเขาเป็นคนที่กตัญญูอ่อมน้อมถ่อมตนฉลาดมีเสน่ห์นิ่งบอกตรงๆเลยค่ะพ่อเอ๊ะน้องเขาพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ความสามารถตั้งวงเองได้ แต่น้องเลือกที่จะอยู่กับพ่อเอ๊ะ
ค่ะ อันนี้ต้องยอมรับในตัวของพระเอกท็อปได้อีหลีเด้
จริง
พูดถึงแล้วนะแฟนคลับ เอฟ ซี ของท็อปนรากรคือเยอะมากๆ น้องสามารถสิปีกโตหรือว่าออกโตไปเฮ็ดของเจ้าของเองก็ได้ แต่น้องก็เลือกที่จะอยู่กับพ่อไงสาวเนย อันนี้คือความน่ารักของพระเอกท็อปนรากรต้องขอชื่นชมจริงๆในความฮักพอของพระเอกท็อปพี่น้อง
ใช่ค่ะ แมนทุกคนมันกลายเป็นประเด็นที่โอ้โหคนกะมันมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์หลายเนี่ยว่าวงได้สื่อโตวงใดสื่อโต
ค่ะ
แต่ในเรื่องซื้อตัวศิลปินในแวดวงหมอลำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนรับไม่ได้ แต่มันก็ไม่เคยมีออกมาชัดเจนว่าซื้อเพราะมันเป็นดีลลับของเขานะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็แล้วแต่
แม่น
คนเขากับแบบว่าถาจบฤดูกาล
ค่ะ
ลงปุ๊บล่าปั๊บขึ้นปั๊บจังสี่ไหมคะพี่น้องคนก็เลยคิดว่าซื้อตัวไหมแล้วประเด็นคือมีแต่ตัวแบบว่า บางคนเนี่ยที่เป็นประเด็นล่าสุดเลยเนี่ย อยู่กับระเบียบมาโอ้ย
ยี่สิบกว่าปี
แต่ก็ยังไปคนก็บอกแบบนี้แล้วก็แต่พ่อเอ๊ก็ถือว่าแบบ
อืม ประมาณนั้น
ก็พูดนั่นแหละว่าเอ้ยจะเอาอย่าจะซื้อไปหลายๆสิว่ามีคนจ้างวงอื่น
อ่าอย่า อย่าสิซื้อแต่ตัวเด่นๆของวงนั้นวงนี้ไปร่วมโฮมอยู่หม้องเดียวหลาย วงอื่นเพิ่นสิบ่มาจ้างอีกประมาณนั้นแหละสำหรับปอเปียะเพิ่นเพิ่นโพสต์พี่น้อง
แมนค่ะ ใช่ค่ะมันก็เลยเกิดประเด็นแบบนี้ออกมาทำให้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนน่าจับตามองว่าจะมีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกไหมนะคะก็น่าจะเป็นโพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายของทางพ่อเอ๊ะที่ได้มีการมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ค่ะทุกคน
สั้นๆแต่ทำให้สะสะเทือนวงการไปเลยสำ
สะเทือนมาก
สะเทือนอีหลีพี่น้องคะหนักเป็นอีหยังที่แบบมันตีออกไปได้หลายหลายแง่น่ะสำหรับคำพูดของพ่อเอ๊ะอืม
ๆค่ะ ก็ออกถือว่าเป็นการออกมาพูดถึงเรื่องการซื้อตัวแล้วก็ออกมาขอบคุณขอบใจ
อืม
พระเอกท็อปที่ยังรักพ่อไม่ไปไหนยังคงยืนหยัดที่จะอยู่กับพ่อทั้งทั้งที่ระดับท็อปนารากรสามารถตั้งวงเองได้แล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเนาะสาวเนยค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อเอ๊ะออกมาโพสต์นี่แหละพี่น้องคะให้พี่น้องแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ได้ฟังไว้พี่น้องคะว่าพ่อเอ๊ะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ถ้าพูดแล้วก็สะเทือนวงการค่ะ